โอ้ เป็นหยังเนาะวันนี้เนาะ คือสิเบิดหลายเบิดนั่นบ่น่ะ
<laughs>
เบิดหลายบาทบ่ลูกมื้อน่ะ
ครับผม บ่แม่นสุดหมอลำนี่ครับพี่น้อง
<laughs> อิหยังอ่ะ
ไปซ่อมรถครับ
<laughs>
พอดีการเดินทางเราต้องใช้รถเนาะครับก็มันก็มื้อหนึ่งก็แล่นหลายกิโลก็พอดีกับผ้าเบรกหมดกลับไป
เออ อืมอืม อืม
จริง ๆ แล้วประมาณบ่ายกว่าๆครับพอนี่แล่นออกมาบัดทีนี้
เออ
มันหั้งเกิดการแบบบ่สมสมดุลในการขับขี่ก็เลยได้กลับคืนไปเจียจานมาอีกครับ
ไม่ บ่แม่นบ่บ่บ่แม่นเปลี่ยนไอ้แต่ไอ้ผ้าเบรกรถอิหยังรถเด้
ครับ
รู้สึกว่าความรอสิเปลี่ยนไปนำอย่างน้อยเลยน่ะ
เปลี่ยนไปทางลบแม่นบ่ครับ
ฮะ บ่ได้เห็นบ่ได้มาทรงผมน่ะโอ๊
โอ้ โอ้ลาตัดลาลาเปลี่ยนหลังคาครับ
ย เออโอ
ลืมบอกพี่น้อง เปลี่ยนหลังคาครับ หลังจากกระเซาะกระเซิงมาหลายมื้อแล้วก็มันก็ร้อนนำ
้ เออๆๆพี่น้องก็สิถามมาว่าร้านใดก็จะว่าซั่นตัวเขาสิไปตัดนำ
ร้านสุภาพรหีบศพครับ
<laughs> เออก็ไปเตรียมตัวรอเพื่อพี่น้อง
ครับ
เตรียมตัวเอาวันที่ยี่สิบหกนะเฮาเนาะวันที่ยี่สิบหกนำ
วันวันที่ยี่สิบหกก็สิรอคูณสองพู้นล่ะครับ
เอ่อ
รอยามวันแล้วก็ไปรอยามคืนอีก
<laughs> เมื่อวานนอนหลับบ่ลูกเมื่อวานนอนหลับบ่
นอนถือว่าเต็มที่ครับ แต่ว่าจริงๆก็อยากนอนยามวันอีก
อ่า
แต่ว่าบัดทีนี้มันก็
อืม
มาซ่อมรถนี่แหละครับในการเดินทางเราต้องเดินทาง
อ่า นอน นอนอยู่ร้านซ่อม
นอนอยู่ร้านซ่อมก็บ่หลับดอกครับ เรื่องกังวลเรื่องเวลาครับ
<laughs> อ่ะตอนนี้คือสบายใจแล้ว
สบายใจที่มาฮอดงานตะเวนครับมื้อนี้ก็สิมีทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมา
อ่า อืม
เบิ่งแล้วก็มาให้กำลังใจทีมงานคำผุนร่วมมิตรซึ่งเป็นสปอนเซอร์ของเรา
อืม อืม
ในของปีนี้นะครับโสมฮีโร่แล้วก็กระทิงแดงมื้อนี้ก็
ครับ อ่าเดี๋ยว
มาเบิ่ง
ช่วงสองทุ่มเดี๋ยวพระเอกเขา สิไปยืนโชว์ความรออยู่ด้านหน้าพร้อม
ครับผมผู้ใดอยากเห็นผู้อยากผู้ใดอยากใกล้ชิด
อ่า ผู้ใดอยากจับ
เขามาจับหยังครับผม
อืม จับยัง <laughs>
จับมือจับมาถ่ายรูปถ่ายรูปเนาะพี่น้องอาจจะได้ใกล้ชิด
อ่า ได้
แล้วก็จะได้ซื้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพระเอกพระเอก
แบรนด์ซื้อครับ
ได้ยินข่าวว่าพระเอกเปลี่ยนเปลี่ยนทรงผมนี่มีคนคนหนึ่งได้
ครับ
พระก็อยากรอคือกันได้มันเบิ่งทรงอ่ะ
ผู้ใดล่ะครับ
พระเอกเบิ่งนะปกติมันจะเข้มตลอดเด้ เข้มตลอดเด้
โอ้ช่วงหนึ่งเพิ่นสิไว้หนวดเนาะ
บอก เออมันจะไว้หนวดไว้เขาเด้ช่วงนึงมันจะไว้หนวดไว้เขาวันทำไม
แต่ว่าคุ้นๆอยู่คนคนนี้
เออเบิ่งดูเมื่อวานนี่ยังไว้หนวดไว้เขาอยู่นะ
เห็นในเฟซหน้าเกลี้ยงๆเฮ้ยเพิ่นเพิ่นเฮ้ยเพิ่นมีความรัก
เออ ฮะ
หรือจั่งใดหรือเพิ่น
นั่น นั่นนั่นแม่นแม่นบ่นั่นนั่นนั่น
หรือเพิ่นฮ้อนเพิ่นเอา
แม่นบ่นั่น
อ่านเห็นบ่
โอ้ย
หมู่บ้านยังมีหนวดมีเข้าอยู่เด้
เออมื้อนี้เปลี่ยนไป
มาอุดรล่ะรอโลด
เออ
ต้องเปลี่ยนแปลงด้วย อันมาอุดรล่ะ
เดี๋ยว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 มาอุดร
ครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนรถเนี่ยมันมันมันมีสองแง่
อันขึ้นเขาชัยปอกชัยภูมิหนองบัวนี่สิเป็นแบบฤาษี
อ่า ไว้หนวด
ครับ อันเขาอุดรเขาเมืองแน่นั่น
ว่าจะมาอุดรปุ๊บ เออสะอาดสะอาด
บ่ว่าแต่เล่าผมก็ตัดผมคือกันนี่ บ่บ่ได้บ่ได้คิดจังซั่นเด้อครับเพราะอากาศมันร้อนมันถึงเวลา
อ่า อ่า อ่าไม่บ่ธรรมดาเด้อแบบนั้น
อันนี้ก็ เขาโคกเขาโคกกับปลา
หนวดเราไม่ยักเส้นได้น่ะ
อ่า
อ่าโอ
อันเขาอุดร้เป็นจังซี่โลด
ครับ
อย่าว่า
<laughs> ยาวอ่ะ
หาเรื่องให้กูเลยไอ้โอว่า
อ่ เอา พี่น้องเอาพระเอกมาฮอดแล้วมื้อแรกเขา
ปกติเฮาล่ำแต่ในป่าก็เลยบ่มีเวลาได้ตัดผม
อืม อ่าอ่าอ่า
มื้อนี้ได้มาล่ำในเมืองตัดฮอดผมซ่อมฮอดรถ
อ่า อ่า
กับประมาณนี้ครับเหตุผลครับ
เอา อยู่ในเมืองเอาบ่มีอย่างหลายอย่าคิดลึก
กับบ่เมืองหลายเด้อครับก็ออกมาไกลอยู่
อ่า อ่าอย่าคิดลึกใช่ไหม แต่ว่ามันก็น่าคิดอยู่เด้
มันได้พักนะครับ มันได้พักมันต้องมีเวลาเพราะไม่มีเวลา
แม่นโม
มีเวลาตรวจ
<laughs> อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ลูกพักผ่อนต่อมื้อนี้
ครับผมกับบ่เชิงพักผ่อนเดี๋ยวจะได้จัดของเตรียมตัวเจอกันหน้าบูธตอนเย็นคร
เวทีเราเลย อ่ะอ่ะโอเค โอเคสัวยขยี้ใจ
บ สวัสดีครับ
นะได้เบิ่งอีกแน่นอนมื้อนี้ไลฟ์สดบ่บอกพี่น้อง
โอ้ครับผมวันนี้มีไลฟ์สดทั่วโลกนะครับผู้ใดบ่ทันได้เห็นผู้ใดบ่ทันได้เบิ่ง
อ่าอ่าไลฟ์สดทั่วโลก อ่า
ยังยังมีโชว์นี้เรื่อยๆอยู่นะครับ
อ่า
อ่าบ่ว่าสิเปลี่ยนสวยขยี้ใจแล้วก็เมียเช่านะครับมาในเขตอุบลบ่ต้องห่วงครับมี
อุดรพระท่านได้เห็นด้วยเนาะอ่า
มีแน่นอนครับในเขตนี้ครับเจอกันแค่แน่นอนคร
โอเคคั
บ
รับผมครับพูดอ่ะเบิ่งได้ว่าวัดนี่ยคือว่าเองสิ
สวัสดีครับ บอครับอันนั้นมันลูกเสียครับ
<laughs>